ตลาดน้ำอัมพวา อยู่แม่น้ำแม่กลองข้างหน้าค่ะ แต่ว่าปีแล้ว
ครับข้างหน้าเราแม่น้ำแม่กลองครับอันนี้เรากำลัง ลงเรือ ไปเที่ยว5วัดครับ ท่าเรือตลาด น้ำอัมพวาครับผม นี่เป็นวัดที่2นะครับ ผมวัดท้องคุ้งนะครับกำลังลงแล้วนะครับ วัดที่2ของเราวัดท้องคุ้ง ครับในวัดที่2นะครับ วัดท้องคุ้งหนูหันมาหน่อย โอเค ไปนะครับ
คือหลวงโต
ดู
องค์ใหญ่มาก
ครับ ไปครับผม
โต
อ้าวผมลืมนะครับ นะครับนี่หลวงพ่อโตนะครับ สวยงามมากครับ ครับได้ครับผม โอเค วัดตรงวัดที่2วัดท้องคุ้งนะครับ แล้ว นะครับ เห็นนะก็มาไหว้พระประจำวันกันเนาะ ครับจะมีพระประจำวันอยู่หน้าอุโบสถนะครับวัดท้องคุ้งจุดที่2นะครับจากการล่องเรือ ตลาดน้ำอัมพวานะครับ เห็นนะครับนี่คือจุดที่2ครับผม ครับ นี่ เรามาวัดที่ไหนนะ
วัดที่3ค่ะวัดบาง
อันนี้วัดที่ 3วัดบางแคใหญ่นะครับ
จังหวัด
วัดที่3นะครับ ไปกัน นะครับ เราล่มก่อนนะครับ ดูโบสถ์ด้านในกันครับ ไป ครับข้างใน <laughs> โอเคครับผม ครับ 200 กว่าปี
มาได้ไปกรุงศรีอยุธยา
โอ้ปลายกรุงศรีอยุธยาครับผม เนาะ ตามมาครับ ที่ลืมสลับกล้องนะก็เป็นกล้องนี้ก็เอาตามนี้ไปก่อนนะครับผม เนาะ ไปดู อุโบสถ ไป อุโบสถหลังเก่านะครับ ครับ นะเรามาถึงอุโบสถหลังเก่าแล้วครับ นะครับ หลังเก่าเราเป็นกล้องหน้าเนาะ ปรับไม่เป็นเนาะ ได้ไม่ปรับไม่ทันครับปรับไม่ทัน ดูนะครับ หลังเก่าเนาะ เราอุโบสถเนาะ นะครับ เราอุโบสถ ด้านบน ครับ โอเคเนาะนี่ หลังเก่าเนาะโอเคนะครับ นี่วัดที่ 5นะครับหนู
โชคดีไปก็โชคนี้หลวงพ่อเป็นของหลวงพ่อนะ
วัดที่5แล้วนะครับวัด เกษมสอน
เขาก็เลยถวายวัด
นารามครับ นี่ครับต้นตะเคียน
มา
ที่เขาขุดเจอ
จะโชคดีกันว่าวัดนี้กำลังมีอะไรดีๆซึ่งคนทำบุญร่วมด้วยก็มีอะไรดีๆวัดนี้เหมือนกันเป็นความเชื่อที่ท่านนะโยม
นะครับหลายต้นมาก คือต้นตะเคียนนะต้นตะเคียน ใหญ่ๆนั่นเลย นี่ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 โอ้
จากวัดนี้มีเขื่อนที่กำลังจะผุพังก็มีผู้ใหญ่ใจดีของงบมาสร้างเขื่อนใหม่
9 10 11 12 13 ครับ
วัดนี้
ต้นตะเคียนนะครับต้นตะเคียน
จะเดินไปฝนตกเกิดแฉะก็มีผู้ใหญ่ดีของงบมาเทคอนกรีต
เยอะมาก นู่น ต้นตะเคียนที่กราบไหว้กันอยู่ เรามีวิหารนะวิหารหลวงพ่อโต
วัดนี้ กำลังจะสร้างหลวงพ่อโตก็มีผู้ใหญ่ดีนำพระป่ามาทอด
นี่วิหารหลวงพ่อโต
นำกฐินมาทอด
นะครับ
แล้วก็โยมผู้ใจบุญขึ้นมากันอย่างมากมายอย่างเงี้ย
หลวงพ่อโต ดื่มน้ำเย็นๆก่อนครับ
นะบอกจะดีสักหน่อยก็เก็บคนละหนึ่งโพหนึ่งใจให้ครบสัก300
ตบครับ น้ำเย็น
ฝ่านะตอนนี้
ช่วงเราจะดื่มน้ำเดี๋ยวไปพาไปดูตะเคียนนะครับ
ไม่เอาพูดไม่ได้พูดเอาก่อนนะแต่ขออย่างน้อยก็ 300 ชีวิตนะโยมนะ
โอ้ยต้นใหญ่มากครับผม ต้นตะเคียน
300ท่านเป็นอย่างน้อย
นะครับ
เอาสาธุอยากขอบใจขอให้รวยๆเฮงๆทุกคนนะ
ครับตะเคียน ไม่ใช่เป็นต้นเดียวนะครับสามต้นใหญ่ๆครับผม นี่ครับ ต้นตะเคียนนะครับ โอเคโอ้ย
เอาสาธุสาธุ
วัดนะครับ แล้วมากราบไหว้กันครับวัดที่ห้านะครับผม
นะแต่หลวงตาอยากจะให้ทวีคูณบุญบารมีขึ้นไปอีก
โอเคครับ
นะก็แนะนำให้ท่านทำไปตลอดชีวิตคือทำบุญระลึกถึงพระคุณพ่อแม่ด้วย นะพ่อแม่ผู้ให้ชีวิตนะเลือกพ่อก็เลือกแม่
มากครับ โอเคเดี๋ยวไปดูโบสถ์กันครับไปดูโบสถ์กัน นี่มาดูโบสถ์กันครับ
พระทานจากพระทาน
นะครับนี่โบสถ์เนาะ
นะ หลวงพ่อก็ทำบุญไปด้วย
บรรยากาศมาก
ก็เหมือนกับว่าหลวงพ่อก็ทำในความรบพระพุทธองค์แล้วเราก็มาร่วมกันสร้างสถานที่นี้ไม่ได้เป็นองค์คนใดองค์หนึ่งไม่ได้เป็นของอาตมาไม่ได้เป็นของ
โบสถ์ครับ ไหว้พระนะครับ หลวงพ่อนะครับคอยรดน้ำมนต์อยู่นะ
ไม่ได้เป็นคนใดคนหนึ่ง
อยู่ที่โบสถ์นะครับ ว่าจะคอยรดน้ำมนต์อยู่
มาปุ๊บ แต่ว่าที่วัดที่สุดก็มี
ไหว้อยู่นะครับ
วางก็มีวางกีฬาก็มี เริ่มจาก
อันนี้วัดที่สี่ครับวัดกลางบางแค นะครับวัดกลางบางแคนะครับวัดที่สี่
ได้ครับหลวงพ่อ
วัดที่สี่ครับวัดที่สี่ก็หมดเริ่มหมดแรงกันแล้วครับ แต่ยังเหลืออีกหนึ่งวัน
ครับ
นะครับ
เราก็จุดธูปจุดเทียนขอพรพระกันนะครับ
สู้เหลืออีกวัดเดียว นะครับวัดเดียวนะครับ ครับผม
ครับ โยมไม่รู้จะทำอะไรดีโยม
นะครับวัดที่สี่วัดกลางบางแคนะครับ
โยมก็ต้องจุดธูปจุดเทียนเรียบร้อย ดอกไม้ก็อธิษฐานใส่ไว้ในพาน ดอกไม้พระป่าก็ทำบุญค่าน้ำค่าไฟวัดเข้าไป
มีตะเคียนไม่ใช่นะ เจ้าแม่ตะเคียนครับ
เสร็จเรียบร้อยโยมก็ขึ้นไปปิดทององค์หลวงพ่อนะครับก่อนแต่ว่าก็คือหลวงพ่อเพียงนะ
ครับผมโบสถ์นะครับโอเคนะอันนี้วัดที่สี่นะครับผม
ซึ่งเขาก็กล่าวเอาไว้โยมว่าถ้าเราจะอธิษฐานนะครับเรื่องธุรกิจการงานให้ประสบความสำเร็จ เขาก็ให้ปิดทองกันที่มือของหลวงพ่อครับ ถ้ามีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจโยมอยากให้เอาทองไป
วัดที่สี่ครับผมโอเคครับ อ้าว ผมครับว้าวสวยงามมากครับผม นะ ครับ นี่รอยพระพุทธบาทครับ รอยพระพุทธบาทเนาะ โอเค มาดูองค์ใหญ่นะ ครับ โอเคเนาะ นะครับสวยงามมากนะครับ ก็กราบไหว้กัน กราบไหว้พระนะครับโอเคเนาะ จุดแรกนะครับ นะครับ สวยงามมากนะครับ ขึ้นโบสถ์นะครับผม ขึ้นโบสถ์ครับ คนกันเยอะแยะ โอ้ตอนนี้เราออกจากโบสถ์แล้วเนาะ ทางออกนะครับ เติมหมายเลขนะครับ ไหว้พระเสร็จแล้วจุดแรกนะครับโอเคนะครับผม นะครับ คนทยอยมาเรื่อยๆเนาะ นี่จุดแรกเดี๋ยวเราไปจุดที่2ต่อนะครับ ครับทีนี้เราขึ้นไปดูนะครับพิพิธภัณฑ์กุดชีทองของรัชกาลที่1นะครับผมนะ ครับ ไป ครับ นี่นะครับ กุดชีทองครับผมไป แล้วนะครับ นะฮะ ไปด้านซ้ายก่อนเนาะ นะครับ ดูกัน โอ้ นี่เป็นวัตถุมงคลนะครับ ครับผม ก็ลืมไปดูเขาให้ถ่ายอะไรไหมน่าจะให้เนาะไม่มีป้ายอะไร นะครับ โอ้ โอเคนะ
ของเก่านั้นเลยนะ
ครับเดินรอบๆนะครับ คุณชมเดินรอบๆก่อนนะครับผม อาจจะเดินไวนิดนึงเนาะเพราะว่าเรือเขารอประมาณ15 นาทีถึง20 นาทีเองเนาะ นะครับ ดูถ้วยชามโบราณนะครับ ไปฝั่งนู้นต่อครับ แวะมาตรงนี้นิดนึง <laughs> นี่ครับ โซนเนาะ แสงเข้าเนาะแสงเข้าหน่อยไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวมาดู ด้าน นู้นบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูบ้านนู้นกันด้านนู้นมีอะไรเอ่ย โอเคครับด้านนี้ก็นี่นะครับ โอเคเนาะ เหรียญ นะครับ นะครับ โอเคเนาะนะครับเดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับ ดูด้านในครับนะครับมาดูด้านในกัน พุทธประวัติ นะครับ
ก่อนเดี๋ยวนี้ที่นั่งถ่ายรูปนี้แล้วก็
นะครับ โอเคเนาะ นี่ด้านในนะครับ ถ้ายืนนะครับยืนนะ ด้านในเรา โอเคนะครับมีอะไรครับ มีอะไร นะครับ
นี่ สมเด็จพระจุลจอมสมเด็จยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช นี่
นะครับ